สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้ปิวสิพามาเฮ็ดปอเปี๊ยะสดกินเด้อค่ะ นี่วัตถุวัตถุดิบที่ปิวมีค่ะ นี่จ้า มีกุ้ง มีหมูยอ อันนี้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาลวกกับน้ำร้อน นี่ผักที่ปิวมีค่ะ มีแตงกวา แล้วก็แครอท และโหระพา ผักชีจีน นี่ค่ะ ผักสลัดที่เห็นนี่ค่ะ แล้วน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบปอเปี๊ยะทอดนะคะ นี่กับขนมจีนจ้ะ มาลงมือเฮ็ดเลยค่ะวันนี้ จ้าวันนี้มาเอาไอ้แผ่นปอเปี๊ยะนี่เอ่อแช่ลงไปน้ำอุ่นเลยค่ะ น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนก็ได้ จ้าวันนี้เอาขึ้นมามาม้วน ทีแรกตอนแรกเอาขนมจีนก่อนจ้า มีสูตรเปรี้ยวขนมจีนก่อน แล้วก็เอาแครอท แตงกวาประมาณสองชิ้น แตงกวาแล้วก็ผักที่ผักผักชีจีนกับโหระพา โหระพา ตามด้วยหมูยอจ้ะ หมูยอ เดี๋ยวม้วนก่อน อันนี้กุ้ง ตามด้วยกุ้ง กุ้งปิวหั่นเป็นครึ่งหนึ่งจ้ะ เพราะไอ้ชิ้นใหญ่มาตัวใหญ่ ปิวหั่นเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้จ้ะ จ้ะมาม้วน ม้วนเข้ากัน อันนี้ลืมใส่ผัก ผักสลัดจ้ะ ชึบนี่ นี่จ้างามบ่จ้า นี่สปริงโรลม้วน นี่ ชิ้นแรกค่ะ นี่ นี่ค่ะ จ้า วันนี้มากินพร้อมกันกับปิวค่ะ นี่เป็นได้กินบ่จ้า สปริงโรลจ้า นี่ แผ่น แผ่นสด นี่ค่ะมาซิมพร้อมกันกับปิวจ้าเพื่อนๆนี่น้ำจิ้มจ้า อืม คำแรก อืม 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 จ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าที่กดเข้ามาเบิ่งวิดีโอปิวจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อืม นี่จ้าคำนี้คำนี้ เอามากินนำกันค่ะเพื่อนๆ นี่คำบักใหญ่เลย อืม